กำลังมานะครับ รถเร็ว 102 เชียงใหม่กรุงเทพ คนที่ขอ 401 ผมถ่ายไว้แล้วนะครับ ไปดูได้เลยฮะ ผมถ่ายไว้แล้วนะ แต่ถ่ายตอนหลีกกับรถสินค้านะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนที่รถเข้าออกนะครับ ถ่ายตอนที่ว่ารถจอดรอหลีกเท่านั้นนะครับ ถือว่าได้นะครับ ผมถ่ายให้แล้วนะ คนที่ขอมาสองคนนะครับ ไปดูได้ อัลสตอม C128 นะครับ บห สีน้ำเงินมาทุกวันนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสง ที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงก็ลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาลงที่เรียบร้อย ขบวนรถที่จอดที่ชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวนอกขบวนที่ 102 รับผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเชียงใหม่ ปลายทางสถานีกรุงเทพ
ป้ายนะครับ เชียงใหม่กรุงเทพ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถนี้ออกจากสถานีชุมแสงเวลา 15 นาฬิกา 16 นาทีค่ะ
ส่วนทางนู้นก็เป็นรถต๊อกนะครับที่เพิ่งออกไป รถจะออกจากสถานีชุมแสงเวลา 15 นาฬิกา 16 นาทีนะครับ